คือทุกคนเราคิดว่าเราจะให้มันสร้างสรรค์นะสรุปมันแบบเฟลนะทุกคนเราไม่ควรจะเสีย ผสมอาหารเข้าไปนะทุกคน ทุกคนดูมันแข็งมากเลย นี่คือเนื้อของมันนะที่เราแกะมาแล้วเมื่อตะกี้ นี่ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ SAYRUNG channel วันนี้นะทุกคนวันนี้เราจะมาทำขนมน้ำตาลในซีรีส์ Squid Game นะทุกคนที่มันอิทใน TikTok ในแบบ YouTube ช่องใหญ่ๆยังทำเลยนะทุกคนคือจะบอกว่าเราเคยทำไว้แล้วนะทุกคนอยู่ในช่องเป็นแบบว่าจดใน YouTube อ่ะ เราทำไว้แล้วนะทุกคนตอนนี้คนดูประมาณพันกว่าคน พันกว่าคนมันก็จะขึ้นเรื่อยๆแหละทุกคนแต่ว่าตอนนี้เราจะมาทำเป็นคลิปนะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาแนะนำวัตถุดิบกันก่อนอันแรกก็คือ เบกกิ้งโซดา ทุกคนนี่คือเบกกิ้งโซดานะ ใช้นิดเดียว อันต่อไปคือสำคัญมาก น้ำตาล น้ำตาลทุกคนน้ำตาลทราย คือเราจะมาบอกว่าเราจะทำขนมน้ำตาลให้มันเป็นสีฟ้านะทุกคนเพราะว่า มันจะได้แปลกกว่าคนอื่นเขานะทุกคนแล้วก็นี่คือสีผสมอาหาร สีฟ้าของวินเนอร์ สีผสมอาหาร แล้วก็นี่คือสำหรับ ไม้จิ้มฟันไว้แกะเกมนะทุกคนเดี๋ยวเราไปละลายน้ำตาลแล้วก็เราไปตำกันเลย
ทุกคนเนื่องจากเราถือกล้องคนเดียวนะทุกคนเราไม่มีตากล้องมาถือให้นะทุกคนเราก็เลยไม่ได้ถ่ายทุกขั้นตอนเอาไว้นี่ทุกคนเรากำลังเอาน้ำตาลไปกวนกับหม้ออยู่คือเราเปิดไฟเบาแล้วนะทุกคน เราเปิดไฟเบาแล้วแต่ว่า น้ำตาลมันก็ยังไหม้อยู่ น้ำตาลมันไหม้มากมันไหม้ออกควันเลยทุกคนเดี๋ยวเราให้ดูนะทุกคน
อุ้ยตกใจ
นี่ทุกคนมันไหม้มากมันไหม้แบบมันไหม้มากเพราะว่าเราไม่มีคนถือให้ เราก็เลยไม่ได้ถ่ายไว้นะทุกคนไหม้มาก นี่ทุกคนครั้งแรกเราไม่เอานี่เราทำครั้งที่สองต่อนะทุกคน เราใส่สีผสมอาหารไปด้วย ผลลัพธ์มันแย่มากเลยเราจะบอกให้ทุกคน ผลลัพธ์มันออกไปแย่มากเราก็ลนไฟไอ้ น้ำตาลมันเหลวมันละลายก่อนนะทุกคน เดี๋ยวเราตัดไปเลยเห็นไหมทุกคนนี่มันละลายแล้วมันกลายเป็นสีมรกตเลยทุกคนคล้ายๆเพชรเลย นี่ เราเทออกมานะทุกคนมันกลายเป็นสีเขียว มันไม่ใช่สีฟ้ามันกลายเป็นสีเขียวเลย แล้วก็เหมือนจะดูไม่ไหม้นะทุกคนแต่ว่ามันไหม้ มันไหม้
คือจะบอกว่าทุกคนเมื่อตะกี้เราตำไป2ครั้งนะทุกคน นี่ครั้งที่2เราได้ใส่สีผสมอาหารไปแล้วนะทุกคน ดูมันกลายเป็นสีเขียว จากสีฟ้าที่เราตั้งใจมันกลายเป็นสีเขียวเลยอะทุกคน มันกลายเป็นสีเขียว นี่ โอ้โห เฮ้ย นี่ทุกคน เฮ้ยทำไมมันทุกคนมันจะได้ไหมเนี่ย เราจะทำเป็นลายช้อนนะทุกคน เพราะว่าเราไม่มีพิมพ์กด เราไม่มีพิมพ์กด เราไม่มีพิมพ์กด
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ทุกคนคือเราทิ้งไว้ประมาณ 5 นาทีได้แล้วนะ
มันยอดมาก
คือเราทิ้งไว้ประมาณ 5 นาทีได้แล้วนะ เนื่องจากเราไม่มีแป้นพิมพ์นะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาแกะกัน โอ้โห ทุกคน เราคิดว่านะ มันเป็นเพราะเราใส่สีผสมอาหารแน่เลย มันเป็นเพราะเราได้สีผสมอาหารแน่เลยทุกคน โอ้ทุกคน โอ้ คือทุกคนเราคิดว่าเราจะให้มันสร้างสรรค์นะสรุปมันแบบเฟลนะทุกคน เราไม่ควรจะเสีย ผสมอาหารเข้าไปนะทุกคน ทุกคนดูมันแข็งมากเลย มันแข็งมากขนาดไหนทุกคน นี่เราก็ไม่ดู เห็นไหม ไม่หลุดเลย มันไม่หลุดเลยทุกคน มันไม่หลุด นี่ มันไม่หลุดนะทุกคน สีมันเป็นสีเขียวเลยทุกคนดู เดี๋ยวเรากิน ไม่ มันไหม้ แล้วก็มันขม คือเราตำไป2ครั้งแล้วนะ เราตำไป2ครั้งแล้วนะทุกคน แต่ว่า ครั้งแรกมันไหม้ ครั้งที่2มันเหมือนจะดูดีนะทุกคน แต่มันก็ไหม้ จบกับคลิปเพียงแค่นี้นะทุกคน เราจะไม่ทำต่อแล้ว เพราะมันเปลืองน้ำตาลมาก
ทุกคนนี่คือเนื้อของมันนะ ที่เราแกะมาแล้วเมื่อตะกี้ นี่
ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเราด้วยนะ บ๊ายบาย สรุปอันนี้ไม่ได้ใจทุกคน